รู้สึกที่เราจำเป็นต้องแคร์หรือให้ความใส่ใจมากที่สุดก็คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชน มันอาจจะมีข้อยุติที่ดีก็ได้นะ รู้สึกที่เราจำเป็นต้องแคร์หรือให้ความใส่ใจมากที่สุดก็คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชน คนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่มอบอำนาจเรามาอันนั้นเราถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็แน่นอนครับเราก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึก ความคิดเห็นของสมาชิกพรรคเรา โดยเฉพาะคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และก็พรรคร่วมที่ผมได้กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองทุกมิติให้ครอบคลุมรอบด้านนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยเองเมื่อมีความเห็นต่างอย่างนี้นะครับไม่ว่าจากคณะผู้บริหารจากสมาชิกพรรคที่มีความเห็นต่างหลากหลายเนี่ย ต้องหาความเห็นร่วมให้ได้ ก่อนที่จะไปพูดไปคุยไปเจรจานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นข้อกังวลบอกว่าจะมีฟรีโหวตอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เมื่อพรรคได้มีความเห็นอย่างไรมีมติอย่างไรแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า สมาชิกพรรคเพื่อไทยเองสสพรรคเพื่อไทยเองมีวินัยครับคำว่าถ้าตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าเรามีการพูดคุยกันในพรรคให้จบกระบวนการทั้งหมดก่อนเราไปละเมิดสิทธิ์ของสมาชิกแต่ละท่านไม่ได้ครับแต่เราเสนอในหลัก ว่ามติพรรคเป็นอย่างนี้แล้ว ท่านจะ ตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นกันและกับตัวท่านนะครับขึ้นกับตัวท่านและเราเองก็ไม่ได้ ไปมีสิทธิ์ที่จะไปห้าม สิทธิของสมาชิกแต่ละท่านได้ที่จะเสนออะไรขึ้นมาแต่ว่า ด้วยวิธีการกลไกของการจัดการที่เราเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องเคารพ เสียงข้างมากที่ตัดสินออกมา ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเสียงข้างมากจะออกมามุมไหน และการเจรจากับพรรคก้าวไกลจะออกมามุมใดมันอาจจะมีข้อยุติที่ดีก็ได้นะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ